มื้อนี้เขาย่างมาเบิ่งป่าพี่น้องมาเห็นเห็ดอยู่ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งหวาน มันว่ายแล้วล่ะหังอยากเข้ามาเบิ่งเนาะจ้ะ แกนอยู่พี่น้องแกนอยู่ เก็บ งามอยู่พี่น้อง เห็ดมันว่ายแล้วเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ใส่ถุงมือ อันส่วนพ่อใหญ่มาเบิ่งเห็ดอันขอนสน มันเฒ่าหมดพี่น้องเบิ่งไว้แต่2 อาทิตย์แล้วบ่ได้ขึ้นมาบ่มีเวลาขึ้นมาเนาะ เฒ่าหมด <laughs> ดอกแรกแหกหมานเห็ดมันว่ายแล้วถ้าได้ดอกสองดอกก็ไปว่าหรูแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาเบิ่ง นี่บ่เห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่ลองเอาไปเสียเมืองตะหน้าพี่น้อง เพิ่นว่ามันก็แซ่บอยู่เด้ พุ่น เดี๋ยวลองเอาไปซีเมืองเนาะจ้ะเนาะ
Ja. Ja.
ขอก็บ่ได้ใส่ถุงมือได้อพี่น้อง
Was ist das? Ich weiß nicht.
เห็ดหนังไก่ พ่อใหญ่บอกว่าเห็ดอีหยังเห็นเขาเจ้าว่าเห็ดหนังไก่เอาไปซีเมืองเขาเจ้าว่าแซ่บ
Der ist gut dran, der ist schön. Ein Steinpilz, schon lange kein Steinpilz mehr, gell?
โอ้ย บ่ได้ขามันซ้ำ
Was kann für was hast du das mitgenommen?
Mitnehmen.
Das da, schau.
Ja.
Das da. Balkon, gell?
Ja. โอ้ขาบักใหญ่พี่น้อง เนี่ย ขาบักใหญ่ เอาไปซีมเบิ่ง บ่เคยกิน ลองซีมเบิ่งพี่น้อง ปาดขานี่เบิ่งพี่น้อง ขา ลองเอาไปซีมเบิ่งพี่น้อง เอาพ่อใหญ่ ตามมา
Nimm's mit, wegschmeißen kannst du es immer noch.
เพิ่นว่ามันกินแซ่บคือหนังไก่ คือไก่เอาไปซีมเบิ่ง